เฮ้ย ไปไว้ ใครมารบกวนพิธีข้าอีก
โอ้ย
ไปไว้
ไป
ไอ้เจ้าหนุ่มเมื่อกี้ใช่ไหม
คนเดิมเลยลุง เฮ้ย ไป
ข้าจะทำพิธีเสร็จอยู่แล้ว มันมากวนข้าได้ไง
เฮ้ย สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ ผมกำลังจะไปเผารูปปั้นนะครับ นะ ทุกคน เดี๋ยวเรานะครับจะเผารูปปั้นของไอเสือไฟนะ รูปปั้นนี้ก็คือร่างที่ลุงสามนะครับ แกปลุกฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับ แกบอกว่าเดี๋ยวมันเนี่ยจะสร้างความหายนะมาให้เรานะครับ ซึ่งเราคิดว่า ถ้าเก็บไว้อย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะซวยเอา เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอารูปปั้นตรงนี้แหละไปเผานะครับ ยังอยู่กับลุงสามนะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปทำพิธีเผารูปปั้นของมัน ก่อนที่จะสายเกินไป
ก็ ให้ผมแบกกระเป๋าให้ไหมครับท่านอาจารย์
ไม่เป็นไร ในยามนั้นมีลูกปั้นมันถือไว้ดีๆ
กระเป๋าผมเนี่ยนะ
ใช่
ได้ครับลุง เราต้องไปก่อไฟทุกคนเมื่อกี้กำลังจะก่อไฟแหละ แต่ว่า
กลับไปเอาของมา
ได้ยินเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็ลุงสามแกก็ไปเอาของ ก็เลยยังไม่ได้ก่อเลยนะครับวุ่นวายจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่านะครับ ท่านอาจารย์ครับ เราจะไปเผาที่ไหนกันดี หรือกลับมาเผาที่ ตะกวงเคย ก่อไฟเอาไว้
ไปแล้วตามข้ามาเลย
ไม่เป็นปัญหาครับลุง ลุงผมถือให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรข้าเกรงใจเอง
ลุงแล้วถ้าแบบว่าผมจะซื้อกระเป๋าให้ใหม่เงี้ยได้ไหม
ข้าชอบแบบนี้มันสะดวกดี เองไม่ต้องลำบากหรอก
มันจะขาดหมดแล้วเนี่ยลุง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าเอาไปเย็บเอง
ลุงครับเหมือนผมเห็นควันไฟอะไรสักอย่างนะ มันลอยมา หรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ เมื่อกี้เห็นควันไฟ ลอยมา
ในพรานมันเยอะ
มันจะได้กลิ่นนะลุง ลุงเดินลงไปข้างล่างหน่อยไหมเหมือนผมได้กลิ่นควันไฟจริงๆอะลุง ไม่รู้ใครมาทำพิธีอะไรทุกคนนะกลิ่นอย่างอบอวนเลยอะ นี่กลิ่นกองไฟนะ มันไหม้อะทุกคน ได้กลิ่นแต่ไกลเลย
ไก่จะถึงแล้ว
ก่อไฟตรงไหนดีครับลุง
ข้างล่างเลย
เฮ้ยวนกลับมาที่เดิมอีกแล้วทุกคน ทำไมลุงสามพาผมวนกลับมาที่เดิมอ่ะ ใครอ่ะ เดี๋ยว ลุง
เอ็งเป็นใคร
นมแล้วก่อนนั่งคุยก่อน นั่งคุยก่อนนั่งคุยก่อนเป็นใคร มาจากไหนครับ
เหมือนมันจะเป็นหมอผี กำลังขุดกะโหลกใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่กะโหลกที่เราเจอแน่นอนเลยเพราะว่าไอ้กะโหลกของมันยังอยู่ที่กระเป๋าผมอยู่เลย
ใช่แถวนี้หัวกะโหลกเยอะ
ใช่กะโหลกไหมที่มันถืออ่ะ
ที่นี่คือ ป่าช้ามีหลายศพ
อ๋อ
ข้าบอกไว้แล้วว่าพวกหมอผีชอบมาขุดทำพิธี
อ๋อพวกเขาชอบมาขุดทำพิธีเหรอครับเรื่องกะโหลก
ใช่แล้ว
ก็มันเยอะจริงๆนะลุงผมเห็นล่วงไปเล่ร่านไปหมดเลย
สักวันหนึ่งข้าจะต้องมาปลดปล่อยดวงวิญญาณพวกนี้ เดี๋ยวพวกหมอผีเอามันไปทรมานอีก
เหมือนสติมันจะไม่ค่อยดีนะลุงดูดิคุยไม่รู้เรื่องเลย
ใช่พวกเล่นของดำก็จะประมาณนี้แหละ
เออขวา มันถามว่าผู้เองคือใครอะลุง เฮ้ยลุงมันก่อไฟไว้ด้วยเนี่ยไฟจะไหม้ป่าไหมครับ
ดับแน่นอน
ขวา เอาขวา ผมเยอะผมคนทั่วไปนี่แหละครับเดี๋ยวนะมาทำอะไรที่นี่ ที่นี่อันตรายนะ ตรงสามครับ
ว่ายังไง
ให้กิริ
ให้ข้า ก็ไปตรงนี้เลยไหม
เอาไงดีอะตามมันไปไหมล่ะ
ไม่ต้องตามไปข้าให้เองไปได้ไหมล่ะ
ลุงไม่ไปเหรอให้ผมไปอะนะ
เองก็มีของดีอยู่แต่เองก็อย่าประมาทไป หรือเราจะทำพิธีกันตรงนี้ดีไหม
มันก็ดีแหละลุงแต่ว่าไอ้คนเมื่อกี้มันพิรุษนะผมว่า
เองไปตรวจสอบมันได้ไหม
สติ ผมได้ยินเสียงคนคุยอีกแล้ว จะเผาเลยก็เผาเลยไหมลุง
เดี๋ยวข้าต้องทำพิธี เอ็งจงคอยเฝ้าระวังมันไว้อย่าให้มากวนข้า
เราว่าลงไปดูสักหน่อยดีกว่ามั้งลุง ผมว่ามันแปลกๆจริงนะลุง
มันลงไปไหนแล้ว
ข้างล่างนี่เองลุงเห็นอยู่แวบๆอ่ะ
มันคงตามข้ามา
หรือว่าจะเป็นไอ้เสือเมฆมันแกล้งบ้าปลอมตัวมาลุง ลุงเก็บกระเป๋าไว้นี่เหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแบกเองเดี๋ยวโดนขโมย เดี๋ยวผมแบกเองครับลุง
เอ็งไม่หนักหรือไง
ไม่หนักไม่หนักสบายมากลุง เอาขั้ว เยี่ยมมานั่นแหละ
ไอ้นม
เขาบอกว่าเขามาหาแม่ครับลุง
แม่เอ็งดูแถวนี้หรือไง
โอ้ยเอาไงดีครับทุกคน ที่นี่เป็นป่าช้าเก่านะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับหลุมเหลื่อมเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีผู้คนนะครับที่เป็น พวกที่เล่นคุณใส่มนต์ดำนะครับพวกแกชอบมาขุด พวกศพพวกนี้นะครับมาทำพิธีกันนะครับ
ไอ้นม
เขาเรียกหาแม่นะลุง แม่เขาเรียกเงี้ยลุง
แม่เอ็งอยู่แถวนี้หรือไง
เนี่ยทุกคนเห็นไหม ตรงนี้เป็นหลุมเก่าทั้งนั้นเลยนะครับลองสังเกตกัน นะครับ ผมยังกังวลว่าผมจะเดินเหยียบหลุมศพพวกนี้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นป่าช้าเก่านะครับ
เอ็งระวังน้ำด้วย แถวนี้น้ำมันเยอะ
ได้ครับลุงลุงเดินได้ไหมครับ
ได้
โอ้หนามเยอะจริงๆนะครับทุกคนนี่มีหนอนบุ้งด้วยนะครับ
เอ็งมาคุยกับข้าก่อน
มีเรื่องเดือดร้อนอะไรเปล่า หนุ่ม ผมว่าคุณแปลกๆ
มาหาแม่เอ็งหรือไง
เขาบอกเขามาหาแม่ครับ ไม่ได้
แม่เอ็งหายไปหรือ แต่ว่าเอ็งกับแม่ แยกโตกัน
เฮ้ยมันขุดเหมือนแกขุดกระโหลกแม่แกขึ้นมาไหมพ่อแกเรียกหาแม่ไม่เจอแม่เลย
มู
อ่ะคุยกับแม่เฉยเลย ดูทุกคนโอ้
อย่าเพิ่งไว้ใจมัน
ดูทุกคนมันดึงฟันแม่นะครับหัวกะโหลกแม่ของตัวเอง
มูไปทางมู
เอ็งอย่าไปเข้าใกล้มัน
มู อะไรที่อยู่ มู
หัวแม่คุยกับผม
มูว่าโอ้ได้เยอะ
แม่ต้องอยู่กับผม
อย่ามาโอ้ได้มู
ผมจะอยู่กับแม่
ใช้ได้แล้วกินใช้ไผ่ไว้
เอ็งมาทำที่นี่ เอ็งไม่กลัวหรือไง
อย่าสามแม่อย่าขี้อย่ามู
สติหลุดไปแล้วลุง
มันเป็นบ้า
มู
เฮ้ยตรงหัวมันจะมีเลือดด้วยนะ
มู
เลือดไหลอะแกดึงฟันแม่ของตัวเองอะ ทำได้ไงวะ ดูดิดึงออกมา
เราต้องระวังตัวเอาไว้
มู มูก็โอ้ได้เยอะอย่าพลเนี่ยเลย เป็นโอ้ละกันเลย
เขาบอกเขาแม่ต้องปล่อยแม่ต้องอยู่กับผมผมไม่ให้แม่อยู่คนเดียวแล้วเขาว่าอย่างนี้ แล้ว คือกินหมูแล้วนะชูนะ
กินมู
เขาบอกแม่เขา
ยมูได้เยอะ
ผมว่าสติหลุด
ก็น่าสงสารอยู่
ใช่ใช่ลุงสงสาร
มูก็โอ้ได้เยอะ
ผมว่าก่อนที่แม่เขาจะมีชีวิตนี่เขาน่าจะบ้าพวกของมนต์ดำนะทุกคน
ใช่มันเล่นของดำ
ใช้กี่ใช้เช้าเลยกี่เนี่ย
ถึงว่าที่แม่เขาเสียชีวิตไปแล้วเขาถึงได้ เอาหัวกะโหลกพวกนี้เนี่ยมาทำนะครับนี่คือหัวกะโหลกของแม่แกนะเห็นแกพูดอยู่นะครับ เนกายโอ้โหแหละบ้านอยู่ไหนนะ
ยังไงโอ้
บ้านไม่มีด้วยนะลุงเขาว่า เอาไงอะ
อย่ามาโอ้ได้ยมู
แม่เองเสียชีวิตไปแล้ว เองปล่อยวางเถอะ
มาได้ยมูนะเด้
ปล่อยวางเถอะแม่เองเสียชีวิตไปแล้ว
นะเด้ยมูยยมูย
รู้ว่านั่นน่ะคือหัวกะโหลกแม่เองแต่ว่าแม่เองอะเสียชีวิตไปแล้วเองทำใจเถอะ นะ ตอนแม่มีชีวิตอะเองก็เล่นของไม่สนใจแม่เองเลย
อย่ามาโอ้ได้ยมู
เอาไงดีอะลุง
เราไปปลดปล่อยแม่เขาดีไหม
คือต้องทำยังไงบ้างอะครับลุง
ถ้าทำแป๊บเดียว
ใช้กี่ใช้เช้าได้ยมูนะกี่เนี่ย
โอ้หัวกะโหลกดำปึ๊บปื๋อเลย
แต่ต้องเอาหัวกะโหลกแม่มันมา
มันจะแย่งยังไงอะ นี่
นี่แหละ
ใช้เช้าเลยกี่ไทยไว้
ผมว่าถ้าแย่งกะโหลกแม่มันมานี่มันช็อกแน่ๆเลยนะลุง ดูท่าแล้วเนี่ย
อย่ามาโอ้ได้ยมู
แล้วลุงสามคิดว่าเอาไงดีอะ จะปลดปล่อยดีไหม
ต้องเอาหัวกะโหลกมาก่อนต้องเกลี่ยกล่อมมัน
ผมจะเกลี้ยกล่อมยังไงอะครับลุงคิดไม่ออกเลย
มู
เจ้านม
ยใส่เช้าเลยกี่นะ
ข้ารู้ อยากให้แม่เอ็งไปสบายไหม
เฮียมู เฮียมู
ข้ารู้ว่าแม่เอ็ง อยากให้แม่เอ็งไปเกิดหรือเปล่า ถ้าเอ็งรักแม่เอ็ง เดี๋ยวข้าจะส่งไปเกิด
ไกลจะนั่นแหละ
ลุงเขาฟังไม่ออกนะเขาว่า
ไอ้ยังจะมู
เอ็งพูดกับเขาได้ไหม
ผมพูดได้อะ
บอกมันไป ให้แม่เอ็งเกิดไหม
นามาภาษานมูนะเลโอซ่องอ่ะ นะพลเลนะมูบะเยอะองเกยอ่ะคุยเล่สีอ่ะ
มูมาจะนั่นแหละยมูยพี่ว่าชีเอ
อย่าไม่รีพลเลนะมู
那本来是把来一木把我的耶，
แม่เองอยู่กับเองไม่ได้แล้วแม่เองเสียชีวิตไปแล้ว
哟不要一木哟，
รู้ว่านั่นหนังหัวกะโหลกแม่เองแต่ว่าแม่เองเสียชีวิตไปแล้วเองตั้งสติสิ
ถ้าเขาไม่เต็มใจก็ไม่เป็นไร
ผมไม่รู้จะเกลี้ยกล่อมยังไงอะลุง
像哎呀个一木，
หรือว่าแย่งเลยอะ
也想晓得有了的。
นี่แหละ คนเล่นของดำ สภาพมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ถ้าแย่งเลยมันก็ไม่ได้อะดิลุง
你们我的一木，
เราขึ้นไปทำพิธีเราต่อดีไหม
ดีนะลุง
ถ้าเขาไม่เต็มใจก็ไม่เป็นไร
来瞧一句，
ข้าก็สงสารอยู่
งั้นเราก็กลับเถอะลุง เพราะเขาไม่เต็มใจ
一木，ไว้
เอ็งให้ข้าช่วยเมื่อไรก็มาหาข้าได้ตลอด เจ้าหนุ่ม
进来。
คุยไม่รู้เรื่องนะลุง คุยไปก็เท่านั้น ผมว่าเราได้กลิ่นควันไฟแต่ไกลเลย
ยังไม่เข้าที่เกิดยังเรา
มันบอกมันจะเผาป่าด้วยนะ
เหมือนมันจะรู้ตัวอยู่
อย่างนี้เราจะทำยังไงดีอะลุง ลุงจะเผาเลยก็เผาเลยนะครับลุงรูปปั้น
แล้ว เอ็งเอาหุ่นมาให้ข้าที
นะครับทุกคนหุ่นนะครับ มันโผล่มาอีกแล้วนะครับทุกคน เจอไหม
เฮ้ย ไปไว้
โอ้ย
ใครมารบกวนพิธีข้าอีก
ไปไว้
ไป
ไอ้เจ้าหนุ่มเมื่อกี้ใช่ไหม
คนเดิมเลยลุงเฮ้ยไป
ข้าจะทำพิธีเสร็จอยู่แล้ว มันมากวนข้าได้ไง เจ้าแดง
เฮ้ยไป
ไปไล่มันได้ไหม
ไปไว้ ไปเจ้าแมวยินดีด้วย
เฮ้ยไปอย่ามายุ่งกับลุงกู โอ้ยนี่ สติหลุดหมดแล้วเนี่ย
มันมายุ่งกับพิธีเราจะทำไม่สำเร็จ
ไป โอ้ลุงกับลุงอยู่นั่นแหละลุงไม่โอ้ไอ้นี่ ไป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 ไหนก็ไป
เราหัวแม่มันหายไปไหนนั่นน่ะ
มันบอกว่ามันทิ้งไปแล้ว
อืม
ไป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 ไหนก็ไป
ว่า อาจจะไม่ใช่หัวแม่มันไปขุดหัวคนอื่นมาหรือเปล่า
มันบอกว่ามันเป็นหัวแม่มันนะ
ข้าจะบ้าไว้ไอ้นมนี่
สติหลุดไปแล้วผมว่า ไม่ปกติเลยอ่ะดูทรงแล้ว ผมไล่มันไปแล้วนะครับทุกคน
ข้าว่าข้าจะทำพิธีไม่สำเร็จวันนี้
เอ้าทำไมอ่ะ
พระอาทิตย์มันลับขอบฟ้าไปแล้ว
พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า
พลังข้าก็ใกล้จะหมด
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะเมื่อวานข้าโดนไปนัก ข้ายังไม่ฟื้นร่างกาย
ก็คือทำพิธีเผาไอ้นั้นต่อไม่ได้แล้ว โอ้ย
ข้าจะทำเสร็จอยู่แล้วเชียวไอ้เจ้าบ้านั่นมาขัดขวางข้า
โอ้ย มันเป็นใครมาจากไหนนะสติหลุดมาทำขัดขวางพิธีลุงเนี่ย
ข้าก็ยังฟื้นวิชายังไม่หมด
เดี๋ยวเราค่อยมาเผาวันอื่นได้ไหมล่ะลุง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าจะเผาเลย ข้าจะปล่อยไว้ช้าๆไม่ได้
ทำไปได้ไงวะ ไอ้บ้านั้นหายไปแล้วด้วยนะลุง มันรู้ว่ามันขัดขวางสำเร็จปุ๊บมันก็หายไปเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เหมือนมันจะรู้ทางนะ โอเคทุกคนก็คงจะทำอะไรไม่ทันแล้วนะ เมื่อกี้จะกลับแล้วทุกคนลุงสามบอกว่ามีอะไรทำสักอย่างหนึ่ง
เอ็งมีน้ำให้ข้ากินไหม
มีครับลุง
เอามาให้ข้าหน่อย
เดี๋ยวมันจากกระเป๋าเลยลุง เอ้ยลุงขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
ลุงขอโทษครับ ผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ไงเสียว่าลุงจะว่าผม
ดีแล้ว
ขอโทษนะครับลุง ไม่เอากลับเหรอครับลุง
ข้าจะฝังไว้ที่นี่
แล้วไม่กลัวคนมาเจอเหรอครับลุง
ไม่เจอ ข้าใช้วิชาไว้แล้วบังให้ไม่เห็น
ว่าลุงฝังไว้นี่เลยเหรอครับ
ใช่ เอ็งคอยดูให้ข้าด้วยว่ามีใครแอบมองไหม
ได้ครับได้ครับลุง ไม่น่ามีนะทุกคนเวลานี้ ไม่น่าจะมีใครมาแอบมองแล้วแหละ เหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันแว่วๆนะทุกคน
มีเองกับข้าสองคนที่รู้ เองอย่าไปบอกใครนะ
ผมไม่บอกครับลุงผมจะบอกทำไมเล่า
เพื่อนเองก็อย่าบอก
ได้ครับได้ครับผมโอเคครับลุง ได้อยู่แล้วครับผม
วันนี้ข้าใช้พลังไปเยอะ ข้าขอตัวไปพักผ่อนเพื่อฟื้นกำลัง
เต็มที่เลยครับลุงขอโทษที่รบกวนด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรข้านี่แหละรบกวนเอง
ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจลุงมากพอแล้ว
เช้า พรุ่งนี้เช้าข้าต้องรบกวนเองอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับลุง